ถือว่าเป็นคนดวงเฮงคนมีโชคดีๆบ่าวแอม
ครับผมพ่อเทือง
กล้วยก็ออก ออกออกอีหยังเขาเอิ้นออกปีกลางต้น
ครับ
เขาเจ้าว่าคันผู้ใดมีจังซี่นี่สิมีโชคใหญ่ผู้ใด
ครับ
มีน้ำซ้ำงวดที่ผ่านมาเพิ่นบอกศูนย์ห้าครับผมเลยบอกว่าเอ็มพอเที่ยงก็บ่าวแอมไปศูนย์ห้าแต่ว่าไปหาซื้อลอตเตอรี่มันบ่มีศูนย์ห้ามีแต่ศูนย์หก
ครับ
ฟาดมา
ฟาดศูนย์หก
เทือกซ้ำจังซี่ล่ะครับคนมีโชคมีดวง โอ
บัง้เอิญปวด
ย
ครับผม
หนอ
นี่ล่ะครับผมคนมีโชคมีดวงเนาะ งวดนี้เพิ่นว่าบ่พลาดล่ะเพิ่นว่างวดนี้ โอ้ยเป็นผู้ใดก็มาบอกพ่องวดนี้
ว่าเห็นออกจากก็กล้วยได้ในความฝันนั่น
ออกจากกกกล้วยเลยบ่
ออกจากเงากล้วยนั่น เห็นแสงมาบโดดเฮ้อ
โอ้ แตกแสงเลย
ในความฝันนั่น
ว้าย
โดดหัววุ้มวุ้มมาน่ะ
ครับ
ว่าจังสีไร หกหนึ่งเด้อคนว่า
หกหนึ่ง
เพิ่นบอกหกหนึ่ง
บอกหกหนึ่ง
โอ้
จังว่าอั่น จัง อัน เจ้ามือเขาไปและล่ะ ให้เขาเอามาให้เขามีสองเอามาสองมีสี่เอามาสี่ว่าสนอก
หกหนึ่งนี่
หกหนึ่งอ่ะ
อืม
หลังจากนั้นไปกันมิดไปซื่อๆนี่ที ไม่เห็นเลย เงียบไปซื่อๆอ่ะ
บ่มาอีกได้บ่พ่อ
บ่ แต่ว่าใส่ชุดอะนะหาว่า คือเจ้าว่านั่นตอนนี้นั่น
ผมสิเป็นผ้าสบายผ้าสาผ้าสบายสีเขียว
เออเป็นผาว่าคนนั่น
อืม
เออ อันออกจากกล้วยตัวนี้น่ะ
ครับ
ส่งนั่นน่ะโลด แต่ว่าตัวนี้สีขาว
อืม อื
เพิ่นย่างออกมาเลย
ม
บ่เดี๋ยวหอออกมาที่
เหาะออกมา
แสงบูบวาบบูบวาบว่าซั่น
ออกจากเงากล้วยนั่นน่ะ มาให้โศกบ่ว่ะ
อื ม
บกหนึ่งเด้อน่ะ ก็ลุกขึ้นมาก็มาอันเขียนไว้ อย่าหลงอะ
ครับ
แนวคนก็เคยหลงน่ะก็เลยเขียนไว้
ครับ หกหนึ่งหางเดียว
หกหนึ่งตัวเดียวแต่ว่าให้กันหกสองอยู่
กันน้ำอยู่พ่อ
กัน คือมันดวงคือทุนหาบางหัน
ครับ
เนาะ
อย่าว่าหางเดียวบ่ต้องกลับอย่าว่าได้อเนาะครับพ่อเทือง
<laughs>
<laughs>
<laughs> กันไว้เนี่ยเด้อครับ
ห่วย
ครับ
หกสองคนว่านี่งานเพิ่นบอกศูนย์ห้ามันออกศูนย์หก
ครับ
ถ้าออกหกศูนย์นั่นก็แล้วเกม
<laughs> ก็บ่ได้
บ่ได้กิน
หกหนึ่งหกสอง อันหกสอง
เอาสิถามจากนั้นมาเพิ่นก็บ่มาอีกแล้วแม่นบ่พ่อตั้งแต่มื้อนั้นมา
กันไปด้วย บ่บ่เห็นมาเลย บ่เห็น
ให้ผมถามแหน่ที่พ่อไปเบิ่ง เมื่อกี้นี่ไปเบิ่งในปีกล้วยนี่ พ่อเห็นเลขตัวใด
อันเห็นเด็กสามปะก็วงกลม
เห็นเลขสามแล้วก็วงกลม
เออวงกลมมันทับเด็กสามไว้น่ะ
ครับ
แล้วก็อัน เลขศูนย์เลขสามเลขห้าอีก
หมองหนึ่ง
แถวที่สองอ่ะ เออมันอยู่คนละจุดน่ะ
อ๋อ
แต่ว่าก็บ่ไกลกันได้อยู่ใกล้ๆกันหั่นล่ะ
ครับ โอ้พ่อจะเห็นอยู่สามศูนย์หมองหนึ่ง
แม่น
เราทัดมาอีกหน่อยหนึ่งกลับมาเห็นเป็นศูนย์สามห้า
ศูนย์สามห้า
โอ้อยู่ปีกล้วยครับผม แต่ว่าเพิ่นยางออกมาบอกเพิ่นมาบอกหกหนึ่งเด้ครับผมท่านผู้ชมเพิ่นมาบอกหกหนึ่ง แต่ว่าบอก สามตัวโอ้พอเตี้ยเห็นสามตัวนี่หันเป็นคือศูนย์สามห้าสามศูนย์สามศูนย์นี่ก็เป็นตัวเดียวกันเนาะครับผมเนาะครับศูนย์สามห้านี่เนาะคันตัดเหรียญมันก็หมุนไปหมุนมาก็เป็นศูนย์สามสามศูนย์คือกัน
ตัดเอา
ก็สิเป็นศูนย์สามห้าเลขบนหกหนึ่งเลขล่างจังซี่บ่ครับผมท่านผู้ชม
แม่
เนาะ
ค่ะ
คือบ่แอดมินว่า
อืมค่ะ
เนาะเพราะว่าพอเตี้ยเพิ่นไปเห็นเพิ่นก็ไปเห็นศูนย์สามห้าได้อยู่หั่นนั่น
ค่ะ
มันเป็นไปได้เบิดแหละ
อืม ครับผม
เดี๋ยวก่อนนั่นให้เจ้าหาสิบเอ็ดบ่ มาออกหาสอง อันไปไปซื้อเลขนั่นบ่
<laughs>
อันอยู่ได้หาสองบ่หาสองบ่อยู่
อืม
บัดนี้
ค่ะ
มารอบไม่อีกมาฝันศูนย์ห้า
ส่วนมากมักจะขึ้นเนาะคุณพ่อ
ศูนย์ห้ามาออกศูนย์หก
อืม
นั่นว่ะ
อืม
อันนี้หกหนึ่งกันหกสองไว้นำ ค่ะ
สั่งเขาเลย
ค่ะ
อัน คันมีนั่นเอามาให้อ้ายเด้อบอกเขาน่ะ
มีสองเอามาสอง
มีสองเอามาสองมีสี่เอามาสี่ว่าซั่นดอก
นานนี่ละเป็นแมนของแท้
ค่ะ
บอกเขาน่ะ
ค่ะ
อืม
สูเงินเดือนบ่บ่กล้าใช้ว่าซั่นดอก
อืม
<laughs> คันบ่ถูก
<laughs> บ่แม่นเฮาต้องกาเอาอย่างเดียวแม่พ่อเตี้ยเฮาต้องกาเอา เอาเงินเดือนไปเฮ็ดทุน
ถ้า
เอาไปต่อ
ถ้ามันบ่เข้าก็ก็บ่กล้าใช้เงินเดือน
<laughs> คนมีโชคมีดวงมันต้องได้ เห็นบ่งวดก่อนไปหาศูนย์ห้ายังได้มาศูนย์หกเห็นบ่นี่คนมีโชคมีดวง
เขามาส่งฮอดเรือนได้
นั่นเป็นจังซั่น
อัน หมออันอสมเขามานะเขามาขายลอตเตอรี่พร้อม
อืมครับ
มีศูนย์ห้าบ่ถามเพิ่น บ่มีได้ว่าซั่นเขาเอาแล้วเพิ่นว่าเออคันบ่มีเอาศูนย์หกมาเลยว่ะ
อ้อ
ได้ไหมก็ดึงศูนย์หกให้
เข้าซ้ำ
มีใบเดียว
เข้าเต็มเต็มเลย
ยามมันออกมันออกตัวใดเออห้องนั่งอยู่พุ่นนอนเนี่ยมึงโทรทัศน์
ครับ
มันออกไปแล้วจังได้เปิด เบิ่งจังนึงคือเลขสี่เบิ่งจังนึงคือเลขศูนย์หกแท้คืออยู่
<laughs>
ว่าเทื่อนี้มันมามันเขาย้อนภาพมาให้ใกล้ๆหน้าจอมาเห็นศูนย์หกเอ้ยได้ใบหนึ่งว่าซั่นดอก
นี่ล่ะคนมี
จังว่าให้แม่กับลูกคนไปเอา
คนมีโชคมีดวงเป็นจังซี่ล่ะครับผม คนมีโชคนี่กาสิซื้อตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่ง
ให้แม่เพิ่นไปเอาอัน เงินอยู่ต่อเกียรติ
ครับ
รถบักเทิกหน่อยไป
อื
ยางหัวบัด
ม อืมสร้างมาเถอะอย่างหัวสร้างมาเถอะ
กะ เอาให้ไปหาด้วยนี่ไปเปลี่ยนยางนอกยางในใหม่
โอ้งวดนี้มันใจหกหนึ่งหกสองบ่พ่อแต่ว่าเขาไปเห็นอยู่ในต้นกล้วยนั่นศูนย์สามห้ากับสามศูนย์
มั่นใจ แต่ว่าอัน ศูนย์สามนั่นบ่สิเรียนอยู่
อ๋อก็สิเอาอยู่
แม่
มักอยู่คือกันอยู่แม่นบ่
ครับ
มักอยู่
นั่นมักศูนย์สามได้บ่นี่
ศูนย์สามสามศูนย์นี่
อ่าศูนย์
เห็นบ่น่ะ
มักอยู่ได้
สามสามศูนย์ศูนย์สาม
เออ
อืม
สามศูนย์นำครับ
มักอยู่ได้
ครับตัดเด่นอยู่ในนี้ละ ตัดเล่นอยู่ในศูนย์สามหาเขียนกับต้นกล้วยนี่แหละครับ
แม่นมันก็เป็นเลขตัวเดียวกันกับเลขสามศูนย์ที่เห็นคนละจุด
ครับ
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเป็นตัวเลขของพ่อเตี้ยเนาะฝันเห็นนางตานีค่ะเหาะมาบอกเลขค่ะท่านผู้ชม หกหนึ่งเนาะกันไว้หกสองคุณพ่อเตี้ยเพิ่นว่าเนาะเลขที่เห็นในปีกล้วยศูนย์สามห้าค่ะจังใดก็ให้โชคให้หมานกับตัวเลขของพ่อเตี้ยเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอฝากช่องค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าฟ้าวไปไสค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะ เป็นหนวดสีผึ้งน้องช้างค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะ
นมัสการค่ะหลวงปู่
อ่าเจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการไอ้ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องสร้างนวดสร้างหรือเกี่ยวกับสร้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจอ่าเป็นเมตตามหานิยมอ่าไปไสมาไสกษัตริย์มาวิธีไปบูชเทวดาคนรักสมรักษาคนให้เกียรติสร้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายอ่าหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของในบ้านในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่อ่าอยู่ในเอ่อตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตรอันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้วหลงก็ไม่หลงในทิศทางหลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันค้ำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีเออไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกอ่าเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากอ่าหลวงปู่หรืออาตมานี่จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่างอ่าเออคือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึกส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานาบใจขี่มันเขาบ่เอานอกหันดีเบิดอ่าว่าว่าจะขนสร้างอ่าหนังสร้างประกับสร้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันสร้างตกมันได้มาจากลูกลูกคนเลี้ยงสร้างอยู่สีเอ่ออยู่จังหวัดสุรินทร์กับอันนี้เป็นนวดไอ้ผสมเสร็จของงาสร้าง แล้วก็พวกหนังสร้างนองสร้างร่วมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของสร้าง คือพลังสร้างทุกอย่างมันสร้างมันเป็นสัตว์ใหญ่อ่าสัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่สร้างพระเจ้าอิบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่สร้าง
ค่ะ
ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องร่างถือว่าเป็นเครื่องร่างของขลังให้ญาติโยมไป
สาธุสาธุค่ะ
สา ธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีเผิงน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะน่องช้างค่ะหนังช้างค่ะท่านผู้ชมใส่ปลุกเสกใส่มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกร่วมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ออกมาเป็นหนวดสีเผิงน่องช้างค่ะใส่ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะใส่ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชมผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดีก็สามารถเอาตัวนี้ไปซอยได้ค่ะท่านผู้ชมในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาหนวดสีเผิงน้องช้างนี่ไปใส่ค่ะในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์เว้ากับไผกับผู้นั้นฮักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเจรจากับผู้ใดก็เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตาฮักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชมตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะโทรมาเลยค่ะท่านผู้ชมเบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ